ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ
Reaction รินไม่มีวันรัก อี พี ห้า
ใช
วันนี้จะเป็น่ยังไงพี่จูน อี พี ห้าพี่จูนจำได้เปล่า
อีพี อีพีห้าถ้าจำคร่าวๆก็คือจะเริ่มมีแบบว่าการโดนกลั่นแกล้งการแบบเข้าไปช่วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อีพี ห้าคืออะไร อืม ใช่ปะ
ใช่
จำไม่ได้แล้วอันนี้คือที่ถามจำไม่ได้
เออ ใช่ปะ
ใช่อะมั้ง
โอเคมา
เรามาดูกันเลยค่ะไปกันเลยห้าสี่
เสียงน้องเป็นไรคะ
ชอบรินครับ ฉันแต่งงานแล้ว
อันนี้คือความเดิมตอนที่แล้วมา
แล้วฉันก็มีสามีแล้วค่ะ
จำได้เราเคยรักกัน
ถ้าวันไหนเขมมีปัญหา มาหาพี่ได้เสมอนะ อืมเราด้วยนะครับ
อันนี้เรียกโบยังโบเฮ้ย
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
นี่มันเรื่องบ้าอะไรนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะพยายามหนีเออ
เฮ้ยอะไรอ่ะช้ำๆอะไรอ่ะช้ำๆหายไปแล้ว
ไหนอ่ะ ไหนวะ
ไหน
อ่าเริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกมันก็ดีนะ
เฮ้ย ฝากเอาไว้ในกายเธอภูมิใจในผลงานปะหน้าหนูอะภูมิใจในผล
เออ
นี่ไงช้ำนี่ไงรอยช้ำจำได้ปะ
เฮ้ยเออ เออเออเออ
นี่เธอลุกฉันบอกให้เธอไปนอนข้างนอกไม่ใช่หรอหูตึงหรือไง
อืม
เขมไม่ไปเขมไม่ไปนอนที่นี่นอกจากข้างนอกฉันบอกให้ลุกไปไง ฉันไม่อยากนอนกับเธอทำให้ฉันไปไม่ได้หรอกคะเพราะว่าใครเขมออกไปไกลๆฉัน
เฮ้ย
ไปไกลๆที่สุดเลยได้ด้วยฉันรำคาญเธอมากเลยนะรู้ตัวไหม
โอ้ใจร้ายมากอ่ะคุณลิน
โคตรจะปากแข็งอ่ะ โคตรจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชักแม่น้ำทั้งหก
ทั้งห้า
ไม่ห้านะให้สิบเลย
หก
อุ้ย
เอ้ย
นี่เขม
เอ้ย
พูดแบบนี้อ่ะก็น่าจะแค่นี้เจ้าเล่ห์หัวหมอตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาสั่งแต่การบ้านก็ยังไม่ทำอยู่นะคะ
อืมอืม
นี่เธอ
เออ
ออกจากฉันมันจะมากไปแล้วนะ
มันจะมากไปแล้วนะแต่ยอม
แต่ไม่เออแต่ไม่ขัดขืนเลยอ่ะแม่งงอ่ะ
อืม พี่จูน ให้ยืมให้ยืมให้ยืม
เฮ้ ย
เห็นไหมบอกแล้วไหปลาร้าเธอสวยมาก จริงไหปลาร้า เซ็กซี่อ่ะ แต่เป็นเซ็กซี่ที่สังเกตได้เลยว่าเสื้อผ้าอยู่ครบ
ใช
เพราะว่าอะไรเพ่ราะไหปลาร้าพี่จูนเซ็กซี่มากทุกคน
ตลกอ่ะ เออเด็กมันยั่ว
เอ้ย
นี่แล้วจะหันไปหาเขาทำไม
เออไม่แต่ถ้าไม่หันนะพี่จูนอาจจะโดนรัดคอ <laughs> หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกได้
โอ้โห อ๋อ
ก็เลยแบบอ่ะยอมก็ได
เออยอมก็ได้
้
ว้าย เออ เฮ้ย
Oh my god Oh my god
เออก็โหนมไปเลยสิคะ
แผ่นหลังสวยมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เล่นมาเยอะอะพี่จูนบอก
เล่นมาเยอะ
เล่นมาเยอะ
เล่นมาเยอะก็ขอโชว์หน่อยนะคะ ยิ้มโคตรจะเจ้าเล่ห์อะ เออ โอ้ย
เป็นแบบเงี้ยแบบ
อืม ไม่อยากนะ
โหลิ้นอะเป็นไรลิ้นอะอยากจะกัดลิ้นให้ขาดเลยอะ
ก็มัน feel feel ป่ะ อะไรใหม่ไม่
ภาพสวยมาก
สวยมาก
เห็นไหมรอยช้ำไม่พอ สรุปใครแพ้ สรุปใครแพ้
อืม
เออ
ฉันนะสิฉันนะสิ
เอ้ย
เอาจริงป่ะจำไม่ได้เลยอะเออ
จำไม่ได้ฮะ
เออ
ยังไงกรีดมันออกมาค่ะคุณลิ้นกรีดมันออกมา
นี่ เออ
เออ
อ๋อนี่เพิ่งเริ่มนะเนี่ย
นี่คือเพิ่งเริ่มแต่บอกเลยว่าหายใจไม่ไม่ไม่ทั่วท้องจริงตอนนี้
อืม จริง
แต่เป็นซีนที่รู้สึกว่าไม่โป๊เลยอะ
ใช่
แบบพี่ๆเขา safety เราดีมากหมายถึงว่าแบบเป็นเสื้อผ้าอยู่ครบทุกชิ้นแต่รู้สึกว่าหายใจไม่ออกอะพี่เจอบอกว่าหายใจติดติดขัดขัด บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่ข้างใน
อุ้ย
ให้ใจ
จะกระจืออ่ะอย่าแค่ในนั้นก็พอ
เออ
อันนี้ไม่ต้อง แค่แกะน้อง
เดี๋ยวน้องเปียรูด
น้องก็
เดี๋ยวน้องเปียรูด
เออน่ารักอ่ะ
นี่ไงนี่ผูกมาเลย
จอยจอยจอย ทำดีๆเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเอานะจะไอ้นั่น
แล้วมันจะอะไรพี่จูรู้ต่อปะ
มันจะน่ารักไง
อ๋อ
หยิกซะเลยดีไหมมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่เจ อ้าวเขม ไหนบอกว่าวันนี้ไม่เข้าไง แล้วพี่ตอนดูละคะ ไปหาข่าว
ข่าวอะไรอ่ะ
ฉันข่าวมาแล้ว
เออเอาดิ
ข่าวเรื่องอะไรอ่ะ
ดารา
หงหงคุณหง
ไม่ใช่คนคีรี ไม่ใช่คนคีรีจะเป็นใครอะ
ก็เข็มจีราไงบอกเขาไปซีว่าเข็มจีรา
อืม
อ๋อ
อืม สะดุ้งสะดุ้ง
ไม่รู้ค่ะเขมไม่รู้
ไม่มีพิรุธเลยไม่รู้ค่ะ
ดีไม่ตอบเสียงสูงมาก
ไม่รู้ค่ะ
บอสติดออกแบบชา ปากเสียมากเลยนะแก ใส่ปากเด็กแน่ๆเลยอะ ปากเด็ก
เออ
เออ
แสนดี ใจเวลาบอสบอก ที่มัน
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ในใจหนูคือชนะสี่
แต่เอาจริงนะฉันว่ามันก็ฟินนะใครที่ได้มาคบกับบอสเนี่ยราชินีน้ำแข็ง
หงโคตรจะเมาเก่งเลยอะ
จริง
เคมีเข้ากันอะ
เออเห็นไหม ทัดหูไปหนึ่ง
มาละมาละพี่จีจี้
มาอีกละ หนึ่งสัวดีมาอีกละหนึ่งสัวดี เกือบแล้ว เกือบแล้วครับเข็ม
วางตรงเวลานี้
ชุดนี้พี่จูนหุ่นดีมากอะ
แน่นอนค่ะ ถ้าผิดนะบอสลิงคนสวยของพวกโรงเรียนขึ้นมา
ไม่แบบหุ่นดีจริง
ได้โดนต่อยประจานแน่ ถ้ายังทำไม่เสร็จอีกบอกฉันมาตรงๆฉันจะได้หาวิธีลงโทษเธอ
อืม
ลงโทษเก่ง ลงโทษเก่ง
เสร็จแล้วค่ะ เธอเอาเวลาที่ไหนไปทำ เขียนเขียนรายงานสรุปสิ่งที่ทำทุกวันตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงต่อเรื่อง
เลิศเกิน
เอาเวลาไหนรู้ปะเสร็จภารกิจแล้วก็มาปั่นต่อ ปั่นงานต่อ
ดูมั่นใจดีนะที่ช็อกโกแลตฉัน พอเรื่องเมื่อคืนใช่ไหม
เติมความหวา
อืมน้ำตาลตกแก่แล้วน้ำตาลตก
นเติมน้ำตาลตก น้ำตาลตก
เศร้าอ่ะ
เออ
เออเติมอีกหนึ่งหวาน
เออ ไอ
อีกเด็กป้า
เอ้ย
อีเด็กบ้า
เออ
เออ
อย่าเขินนะนั่นไง โคตรจะโบ้เลย ยิ้มหน่อย เอ๊ะอืมอ่ะอืมอืมอืม
มาตรงเวลาดีนี่
ก็แน่นอนสิคะถ้าเข็มมาช้าเข็มก็จะโดนบอสคนสวยแขวนประจานแน่
พูดมาก พี่จอนพูดมากแล้วไหนงานของเธอเสร็จแล้วเหรอ บอกฉันมาตรงๆถ้ายังไม่เสร็จ ฉันจะได้หาวิธีลงโทษเธอซะ
โอ้ยลงโทษเลยเหรอ โอ้ยลงโทษได้ไหม
แก้เขินหาอะไรทำแก้เขิน
เอออ่านมันก็เพลินดีนะอะไรทำนองนั้นไป
อ๋อ
หมายจะเขียนอะไรถึงฉันหรือเปล่า เอ้ย เออเออเกลียดอะ เกลียดตัวเองอะ
พี่จะทำไงนะ
คือมันทำไม่ได้อะมันแบบว่ามันไม่ได้
มัน มันมี feel ตอนนั้นคือมันมันแบบอืมพอเขตจิราจุ๊บแก้มจุ๊บปากนิดนึง
เออมันมี feel ตรงนั้นนึกออกไหม ก็
มาเลย
feel ก็มาหมายถึงว่า feel เขิน
อ๋อ อุ๊ยไอเด็กนั้นมันจุ๊บแก้มฉัน
อะไรใหม่
ใคร ใครมันโทรมา พระพายขุนพระ
ใช่
ขุนพระ
ก็ ว่างนะใครมีอะไรหรือเปล่า
ๆซีนนี้ยาวมาก
โทรมาอยู่นั่น
เออใจเย็น
อ๋อ
อืม
โทร
ได้สิ
โทรมาอยู่นั่น
งั้นก็เจอกันร้านเดิม ไม่ค่ะออกไปข้างนอก หนูเข็มไม่ถามเหรอคะว่าเขาไปกับใคร ไม่ต้องถามแล้วค่ะเข็มรู้ดีภรรยาของเข็มไม่ใช่คนจะออกไปข้างนอกกับใครมั่วๆใช่ไหมคะป้า
เขาไว้ใจไงไปกับเพื่อนก็คือไปกับเพื่อน
ๆอื ม
อืมคนที่แสนดีขนาดนี้ เป็นของพี่จูนะครับ
เป็นของเธอนะ ว่าแล้ว ยังไงต่อยังไงต่อ มันเกิดไงวันเกิด
ดูอ๋อมันเกิด
ฮัลโหลพายเป็นไงบ้างรอพี่นานไหมจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่มา พี่ก็ต้องมาอยู่แล้วสิวันนี้วันเกิดพายนะ งั้นวันนี้เต็มที่เลยนะพี่เลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง โอ้โห
อ่ะมีอะไรจะพูดไหมคะ stop ให้ก่อนเลย
เลี้ยงเองเลี้ยงเลี้ยงไม่เถอะแต่ชีวิตจริงพี่จูนเลี้ยงเอนจอยนะจ๊ะ
อ๋อ ชนะเลิศไปเลย
Happy birthday นะ
โอ้รอยยิ้ม
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อืมอืมอืมเร็วอืม
พี่มีของจะให้
มีของมาให้ด้วย
ค่ะ
จังหวะเขาเรียกว่าจังหวะนรกว่ะ
จริงเหรอคะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพายจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่จริงค่ะเดี๋ยวพายต้องไปแล้วนะคะพอดีว่าแฟนพายจัดงานวันเกิดให้อะค่ะ
เออ
พายแล้วขอบคุณค่ะที่มาถามเลย
โอ้
ไปก่อนนะคะ
เออ
ไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
จริง
อย่างง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
งงป่ะ
ลูกค้าคะที่สั่งได้แล้วค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวรบกวนเอาเข้ากล่องนะคะฉันจะกลับบ้าน แล้วก็ คิดเงินได้เลยค่ะ
อืมอืมอืมอ๋อต่อยจะต่อยหมาพายจะต่อยหมาพาย
โดนจริง
โอ้ยสงสารคุณลินน่ะ ไม่น่าสงสารอ่ะ พี่
<laughs>
โอ้ยสงสารอ่ะ
ทำตัวเองเองไง หยุดร้องเลยนะ
โอ้ยพี่จูนทำดีอ่ะอันเนี้ย
หยุดร้องเลยนะ หยุดร้องนะ ก็เลยแบบ
เฮ้ยชอบอ่ะเป็นเป็นซีนที่แบบว่าคือมันไม่ได้มีบทพูดอะไรเว่นเวอร์อะแต่พี่จูนคือเก็บ
อืม
detail รายละเอียดแบบชัดมากอ่ะคือขนาดเป็นแสงมัน drop แบบมืดนะแต่แบบเห็นถึง inner สายตาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถึงอ่ะ <laughs> พี่จูนสุดยอดเลยอ่ะโคตรจะสุดอ่ะจริง
แต่พี่จูนยากไหมซีนนี้
ไม่ได้ยากขนาดนั้น หมายถึงว่าเราก็ตามพล็อตเรื่องไปเลยอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะมาเจอแฟนเก่าใดๆมันเขาทำแบบนี้แล้วก็แบบอุ๊ยเราอุตส่าห์ออกมาหานะแล้วก็เจอแบบนี้หรอจริงๆความรู้สึกในใจของแพนนาลินตอนเนี้ยมันสับสนด้วย
ๆอืม เออจริงแต่สายตาพี่จูนอ่ะเล่นสับสนมากเว้ย
อืม เออมันสับสนแล้วมันก็ มันจะยังไงวะแล้วมันก็ มันก็เสียใจแหละ แต่มันสับสนอะ
อืมใช่ ดีอ่ะซีนนี้ชอบมากอ่ะพี่จุนคือแบบคือ dialogue แบบไม่มีอะไรเลยอะแต่พี่จุนเล่นสายตาได้แบบชัดอ่ะรู้เลยว่าแบบสับสนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูจะไปสับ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 พะพายเองหนูจะไปสับเดี๋ยวเจอเดี๋ยว
อืม อื ม เออ สับต่อเลยเนี่ย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เจอเจอเลย
เดี๋ยวเจอเลย
แต่คิดว่าน่าจะโดนพ่อสับนะถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
ไปทานข้าวข้างนอกมาค่ะ
เราไปกับใครก็บอกพ่อไปสิ
เขมไม่ได้บอกพ่อหรอก
เข็มไม่ได้บอกพ่อเลย
นอนข้างนอก หมายความว่ายังไงคะพ่อ แล้วไปนอนกับใคร
เป็นห่วง จบเลยคำเดียว <laughs> จบเลยเป็นห่วง
เพียงแต่ว่า
ห่วงสะกดแบบนี้นะคะ
ใจ น้อยใจ ก็เลยขอออกไปนอนข้างนอกสักคืน
อืม พ่อเลิศว่ะ
อืมจริง
รินไม่สนใจหรอกนะคะ
เออลินไม่สนใจหรอก
อยากจะไปนอนที่ไหนก็ไป อยากจะทำตัวพิลึกยังไงก็เชิญ
อืม
รินนั่นแหละทำตัวพิลึก
อืมจริงค่ะ
โดนนอกใจ
อืม
โดนคบซ้อนขนาดนั้น
อืมเอาอีกพ่อ
ยังเอาแต่รักเขา
เอาอีก
ทั้งที่เขาไม่ได้รักริน
เออ
อืมมันอะ
เลย
เอ็ม วี พี นี้ให้พ่อ เอาอีกคุณพ่อเอาอีกคุณพ่ออีก
พ่อรู้นะว่ารินไปไหนมา
เออ
พ่อให้นักสืบตามเอง
อ๋อพ่อให้คนส่งส่งคนไปดู
แล้วเขมเขาก็เห็นเหมือนกัน
โอ้ยเข็มจีราก็เห็นน่ะ คือเห็นว่าอยู่กับพระพาย
โอ้
ใช่ไหมอ่ะ
เก่งเกินตามมาถูกเลยนะ
เออเก่งเนาะ เข็มจีราเก่ง
รินเคยคิดถึงความรู้สึกของเขมบ้างไหมว่าเขมรู้สึกยังไงเอาแต่รักคนอื่นทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้รักรินเลย
พ่อเอามีดแทงมาเลยค่ะ
อืม เอามีดแทงเลยค่ะ
เอามีดแทงไปเลยค่ะ
ขอเถอะนะอย่าทำร้ายตัวเองเลยนะ
ยุทำค่ะ
เขาเรียกว่า จุกทุกดอกแล้วบอกพ่อลูก <laughs> จุกทุกดอ้ก
โอ ย
คุณลินดูจุกแบบจึกแบบทุกดอกเลยอ่ะ
จริง คำพูดมันแบบมันทัช
รินอยากกลับไปเป็นตอนนั้นอีกเหรอ ลูกรู้ไหมทำไมพ่อถึงอยากให้รินแต่งงานกับเขม
เข็มรักลินอยู่หัวใจเลยล่ะ
จำได้ด้วย
ก็เพราะพ่อรู้ไง ว่าเขมรักริน
เออ
และพ่อก็เชื่อว่าเด็กคนนั้นไม่มีวันทำให้รินเสียใจ
อ
หนูรักพ่อืครับ
ม
I love you ป๊าป๊า
ไม่โอเค
พี่ลินน่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะ
ทีหลังอะอย่าออกจากบ้านแบบนี้นะ บ้านหลังเนี้ยมีห้องนอนให้เก็บเสมอ
อืม อืม
ถ้าวันไหนมีปัญหา
อืม
ถ้าเขมไม่มีพี่ลินเขมก็ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้ว
ไม่ต้องกอดแล้วเนาะ อี พี เนี้ยเลิก
มาเลยค่ะ
เลิกกอด
กลับบ้านได้แล้ว
มืออะ
เออ
มือ เออโอเคนี่
ก็
ดูเว้นซะนรินทร์
พี่ริน
ขวัญริน มันก็เจ็บอะเนาะ เฮ้ยสงสารอะ
รู้หรือยังเข้าใจเข็มจีราหรือยังรู้หรือยัง สงสารเข็มจีราบ้าง
เข้าใจแล้ว
อืม feel เดียวกัน feel เดียวกันกับพี่ริน
มันงุนง่านมันหงุดหงิด
มันยังไงมันยังไง อันนี้เขาเรียกโบป่ะเนี่ย
โบสุดๆโบ
โบ โบของแท้
เขาเรียกว่าโบตัวแม่
เออ ของเคมสนามอารมณ์
รับจบรับจบโอเครับจบ
ของเคมคือสนามอารมณ์ของคุณคุณริน
จะไปนั้นเลยคะจะเหนื่อยทั้งวันไหน
เฮ้ยของเคมน่ารักอะ อะไรยังไง
ตัวเลวแล้วเขาไม่ตอบ
นอนหลับไหมนะ นอนหลับไหมนะ
เออ
เออ
มันกระซับกระส่าย
มัน มันโบ้เลยเนี้ย
อืม
เออเออ เออยังไงอะ
เขาไปไหนนะเขาไปนอนที่ไหนนะทำไมไม่มานอนกับฉันนะในใจมันคิดอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรอีกสักทีสิ
ที่แปลว่าอะไรอ่ะ ไม่ตอบไม่ตอบ เขาไม่ตอบแล้วงุนหงิด
เจ็บกว่าการที่เขาไม่อ่านคือเขาไม่ตอบเลย อันเนี้ยเจ็บจริง
จริง
ให้มันรู้ซะบ้างคุณรินให้มันรู้สักสัก อี พีบ้าง
แล้วมันจะรู้ไหม
ต้องรอดู
อ๋
ต้องรอดูต้องแบบหายเขาคิดถึงบ้างอะไรอย่าง
อ อืม
นี้
เมื่อคืนเธอไปนอนที่ไหนมา
แน่
ที่อื่นแล้วที่ไหน
ก็ที่อื่นไงคะ
ที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านค่ะ เขมจิรา ฉันไม่อยากจะรู้หรอกนะ
เออ
เข็มไปหาพี่ลินมาค่ะ
หึงหึงชัวร์ทรงนี้
แล้วไง จะมาบอกฉันทำไม พอคุยเสร็จก็แยกย้ายกันกลับค่ะ พี่ลินก็กลับห้อง ส่วนเข็มก็ขับรถกลับไปนอนที่โรงแรม แต่ว่าคืนนี้เข็มกลับมานอนที่บ้านแล้วล่ะค่ะ
แสนดีอ่ะ นี่เขาไม่ได้ถามนี่
อืม
ขอโทษนะคะ
คือบอกหมด
บอกหมด
ที่
เลยนะ
เลย
ทำให้คุณลินนอนคนเดียว เมื่อคืนเหงาไหมคะ คนอย่างฉันฉันไม่เคย
เออ
และจะบอกว่าเมื่อคืนเธอไม่ได้อยู่ที่บ้านฉันนอนหลับสบายมากๆและอีกอย่าง
นี่
หลับจริงเปล่า
ก็ได้
โคตรจะนอนดิ้น
อืม ไม่นอนหรอกค่ะ เข็มคิดถึงเมียค่ะ ไม่
ทะลึ่งอ่ะ
แล้วคนเล็กแอบมองรู้เขียวคะ ฉันไม่ได้มอง
นั่นแน่
คุณเรนรู้สึกดีใช่ไหมคะเวลาที่คุณเห็นตัวของ
เออ
คุณชอบไม่ใช่เหรอคะ ปล่อยฉันนะเด็กโรคจิต มาพิสูจน์กันดีกว่า ว่าคุณลินจะไม่หวั่นไหวจริงๆหรือเปล่า
ชอบ พี่เขาชอบ
หายไปหนึ่งคืนเขาใจสั่นไม่ไหวแลื้ว
อ ม
ห้องทำงานอะไรยังไง
ก็ยังไม่เว้น
เอ้ย
เออ เสียงเสียง เสียง จากทำไมต้องมาอยู่กับขังพอเขา ก็
พี่จูน พี่จูนดูแล้ว พี่จูนอย่าปิดตา ฮะ อีกแล้วอ่ะ
ถามจริงปั่นอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เลยเหรอ
พี่ชี
พี่ชีตัดแบบนี้อีกแล้วอ่ะตัดจบแบบนี้อีกแล้วว่าทุกคน เฮ้ยจบแล้
Next เย้
ว
Finally สำหรับ อี พี ห้า นะคะ ก็เรียกได้ว่าปวดหัวมาก หลากหลายอารมณ์เกิน
แล้วดูดิปวดหัวมากหัวยุ่งหมดแล้ว
หัวยุ่งเลย
หัวยุ่งหมดแล้วพี่สาว
เฮ้ย เฮ้ยสนุกมากเลยอ่ะ คือเปิดเรื่องมา
เปิดเรื่องมาก็เป็นเรื่องบนเตียงเลย
เออเรื่องบนเตียงใดๆ แล้วก็มีไปเจอแฟนเก่าพระพ่ายอืม
ใช แล้วก็โดนคุณพ่อสับอีก
สับ
แล้วคิดได้ไหมคิดได้ไหม
มันก็มันก็มีในใจแล้วแหละ แต่ว่าทีเนี้ยมันจะอยู่ใน part ของใจมันยัง
สับสน
ใจมันสับสน แล้วก็แบบปากมันแข็งคือปากไม่ตรงกับใจ
อืม
เออ
แต่จริงๆ อี พี เนี้ยพี่จูนอะมีหลากหลายอารมณ์จริง
อืม
อารมณ์แรกคือฟิน
<laughs> ฟินก่อน
อารมณ์สองคือเสียใจสับแล้วอารมณ์สามคือสับสน
อืม โหหลากหลายอารมณ์มากครบรส
จริงแต่ อี พี นี้พี่จูนเก่งมากหมายถึงว่าคิวแต่ละคิวพี่จูนก็จะกระโดดเป็นร้องไห้
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้องไห้
เดี๋ยวฟินเดี๋ยวเออประมาณนี้
แต่พี่จูนเก่งมากพอตัดออกมาแล้วว่าเชื่อว่าทุกทุกคนดูก็จะรู้สึกเหมือนพี่จูนจริงๆว่าเฮ้ยสรุปคนเนี้ย คนดูไปมาก็จะสงสารคุณลินนะหนูยังสงสารเลย
เออ
ซีนที่พี่จูนแบบว่าไป
เรา
happy birthday เขาพอแฟนของเขาโทรมา
อืม
คือเขาไปแบบไม่มีคำล่ำลาเลย นึกออกปะไปเลยแบบ
ใช่ใช่
แล้วนี่ก็นั่งทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวเอาไงอะของขวัญล่ะเค้กล่ะ
อ่า
แต่ไม่เป็นไรนะเข็มจีราเขารอคุณลินอยู่เขาขอหนีไปดื่มนมแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเขากลับมาหาใหม
อะไร เราบอกหมดด้วยนะว่าไปทำอะไรมาบ้างหนึ่งสองสามสี่
่ ใช่เพราะฉะนั้นคนที่แสนดีขนาดนี้เป็นของพี่จูนนะคะ
เออ ใครนะลิน
อ๋อคุณลินนะคะ
อ่าอันนี้ไม่ต้องของพี่จูนก็ดีอยู่แล้ว
เอ้ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะก็
อ่าพร้อมที่จะดูตัวอย่างตอนต่อไปหรือยัง
ตัวอย่างตอนที่หกนะครับ
คุณรู้หรือยังลูกว่าแฟนใหม่ของพระพายเป็นใคร
คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นผู้ชายที่โคตรทุเรศ
อุ๊ย
แล้ว พี่ยังต้องจีบพี่ลินอยู่หรือเปล่าคะ
อุ๊ย
เข็ม พี่มีอะไรช่วยหน่อย
เฮ้ย
เอาละ อี พี นี้สนุก
อุ้ย
น่าติดตามมาก
อุ้ยสงสารเข็มจีราเลยอ่ะ
เออ อยากให้ติดตามวีคหน้าจริงพฤหัสหน้า
อยากดูแล้วอ่ะ เลยก็ยังไงก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้เข็มจีราด้วยนะคะเข็มจีราน่าสงสารมากเลยอ่ะทุกคน อี พี หก
ใช่ฝากติดตามด้วยนะคะกับรินไม่มีวันรักนะคะสามารถดูได้ทุกวันพฤหัสนะคะเวลาสองทุ่มที่ WeTV ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากติดตาม Reaction อี พี ที่หก อี พี หน้าด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ อี พี หกเนี่ยอยากอยากฝากพี่ๆช่วยกันแฮชแท็กด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย